มากนี่ อย่านะ อย่านะ ฉันตีเธอนะ <laughs> อย่านะ
Ő még éhes.
อย่านะ ฉันตีเธอนะ เธออย่าเก่งนะ
Vielleicht er ist noch hungrig, ne? Aber
นี่เขาเป็นแขกบ้านเรานะลูก
er ist frech.
นี่เขามาเยี่ยมบ้านเรานะ อย่าทำเขานะ เขาตั้งใจมาหาพวกเธอนะเนี่ย <laughs> So dreckig.
Ja, ist alles gut. Ja, no problem. No problem.
อืม <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร
แต่ลุงมันไม่กล้าแล้ว
ค่ะ มันรู้ไงเนาะว่าใครอะไรยังไงกับมันนะ
Esetleg itt még lentebb.
Ja. Ja, da drüben.
Be careful. Be careful. Thank you. Tell thank you.
Ein paar Fotos gemacht.
อืม อืม Oder?
Willst du das nicht? Okay.
<laughs> Will nicht. Ich bin satt, sagst er.
Dann wir versuchen jemand anders.
Oder ich schwanke, glaube ich, oder
Manga?
zu dick. Weiß ich nicht. Na, bist du zu dick? Bist du schwanger oder zu dick? Hä? ท้องหรือว่าอ้วนนะเธอ เธอท้องหรือเธออ้วน <laughs> อุ้ยอุ้ย Be careful. เอาได้ handy.
Nee, nee, alles gut. Ich habe der Große wollte der Große haben. Ich habe nur die Kleine.
อ๋อ <laughs> Die mag Mais.
Mondjuk Cérnát mehet.
Ja, weil ich habe das so gehalten, die Kleine.
Hm. Ja.
Und der Kleine wollte er nicht nehmen,
Äh.
weil der Große war da.
Ja.
Selber.
Pass auf, ja, vorsichtig. ฉันมีไม้นะ เธออย่าเก่งกับฉันนะ ฉันมีไม้นะ
Ja, sehr.
<laughs> Gib ihm. <laughs>
Már csak ilyen volt.
Ich weiß nicht, képet.
Aha.
กลับไปละ Auto kommt.
Csináltam. A videót is. Oly, oly. Vigyázni kell. Akarsz még egyet adni?
Ja.
De akkor ne videózod, szóljál.
Jó.
Várjál.
Hoppala. เฮ้ย นี่ <laughs> โอ้ภารกิจ มาร์กนี่ อย่านะ อย่านะ ฉันตีเธอนะอย่านะ
Ő még éhes.
อย่านะ ฉันตีเธอนะเธออย่าเก่งนะ นี่เขาเป็นแขกบ้านเรานะลูก นี่เขามาเยี่ยมบ้านเรานะ อย่าทำเขานะ เขาตั้งใจมาหาพวกเธอนะเนี่ย <laughs> โอ้ภารกิจ
No problem. No problem.
อืม <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร
อย่านะอย่านะอย่านะ
<laughs>
แต่ลุงมันไม่กล้าแล้ว
ค่ะ มันรู้ไงเนาะว่าใครอะไรยังไงกับมัน
Esetleg ott még lentebb.
Ja.
Be careful. Be careful. Thank you. Tell thank you.
Ein paar Fotos gemacht.
อืม พี่น้องป้องไปเจ้าค่ะ อัน ข่อยกินข้าวจ้ำข้าวว่าท่านได้พอสองสามคำสั่นตำมะคุงข่อยอัน พอดีอันหมู่ว่าพากันตื่นแล้วสั่นตื่นแล้วฉันก็สิไปฮับเขา อันพากันไปเบิ่งลิงบาดนี้ หมู่คนมาที่หลังนั่นก็บ่ทันได้เห็นลิงก็อยากเห็นลิงเออไปสันดอกฉันสิพาไปหมู่เจ้าไปเบิ่งลิงสันดอก ก็เลยกินข้าวได้คำสองคำกันจิมาฮับอัน เด็กน้อยฮับหมู่นั่นล่ะอันก็อัน ก็ซ้ำหมู่นั่นล่ะเนาะ <laughs> ก็หมู่รุ่นลูกพุ่นล่ะ <laughs> เบิ่งเอาเขาไปสั่นล่ะพี่น้องป้องไปเจ้าค่ะแบบบ้านเขาก็เป็นแขกบ้านแขกเมืองอันเขาเป็นแขกมาต่างบ้านต่างเมือง เขาอันมาเที่ยวกับมาหวังมาหาเฮาว่าเฮาอยู่นี่ก็เลยกล้ามาเนาะ เพราะฉะนั้นก็ entertain เขาจักหน่อยอาจสิบ่อีหยังหลายก็พาไปนั่นไปนี่จักหน่อย เขาก็บ่ได้อันอาศัยเงินอาศัยคำนำเฮาดอกเขาซื้ออยากซื้อกินเองเขาก็บ่ให้เฮายาก เฮาก็ซื้อกินเองก็บ่อยากกันให้เขาออกให้ แฟร์ นึกว่าเป็นบุญที่เขาเลือกเรานั้นเป็นคู่ครอง เมื่อสายตาเขามอง เราและลูกด้วยความเอ็นดู ไม่นาน พี่น้องป้องไปเจ้าค่ะตื่นเช้าขึ้นมาว่ามันเสียนพ่ออีหยังดีๆข่อยกับความซัว เฮ็ดแว่นตาหายพี่น้องคะ ข่อยเฮ็ดแว่นตาอันพลาด้าข่อยหายแว่นตากับแว่นกันแดด โอ้ยจากว่าแนวใดอันใดก็มีแต่แนวหายให้มันหายเบิดสุอันสุอยางซะ บ่หายอย่างเดียวตั้งแต่ติดโตอยู่นี่ล่ะสั่ง หายได้หายดีขี่ลงขี่ลืม เครียดให้เจ้าของหลายซะ อัน แว่นตายี่ห้อค่อยหาย หายกับบ่ซื้อหัวมันไม่ดอกดัดสันดานมัน ขี่ลืมหลายบ่ต้องมีน้ำหัวมันดอก บ่ต้องมีน้ำบ้านน้ำเมืองคน ขี่หลงขี่ลืม จักยังเป็นยังอูโยอาญะ ข่อยบ่ฮู้ว่าข่อยไปลืมไว้ร้านตัดแว่นบ่เพราะว่าข่อยไปตัดแว่นวังสองมื้อนั่นข่อยไปตัดแว่นข่อยก็บ่รู้ว่าไปตัดแว่นแล้วลองแว่นถอดออกถอดเข้าแล้วข่อยลืมถิ่มไว้บ่หรือจั่งใดแต่ว่าข่อยสิโทรไปถามเขาเจ้าอยู่ สิโทรไปถามเขาเจ้าว่าอยู่ว่ามันเป็นร้านน้อยๆก็บ่ฮู้คือกันว่าถ้าไปลืมไว้เขาเจ้าสิคืนให้เฮาบ่มันบ่แม่นร้านของบริษัทมันเป็นร้านแบบประมาณเอกชนน้อยๆนะ ร้านแบบร้านดั้งเดิมอิหยังสิข่อยไปตัดแว่น ตัดแว่น ก็สมพอเหมาะพอควรมาตัดแว่นนั่นข่อยกันเอาเลนส์ที่แบบว่าเป็นกันแดดพร้อมเป็นแว่นสายตาพร้อมมองไกลมองใกล้แว่นสายตาแว่นกันแสงสีฟ้าอีหยังไงมันรวมอยู่ในหันเบิดนะอันเดียวนะประมาณว่าข่อยสิได้บ่ต้องมีอันอีหยังหลายอย่าง นี่ฮอดแล้วมองห้อง เพื่อนมาเซาห้องอยู่ Die hat uns erinnern
Ah,
20 บาทนะคะ20 บาท
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ เพื่อนกันค่ะเพื่อนหมดเลย
És így letudod, vigyázzál, meg kikapja a kezedből.
ดูใส่กางเกงช้างเลยนะใส่กางเกงช้างเลย
Aufpassen! Nehogy letedd így lentemet.
Ja, ja.
Hochziehen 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 ja ja
Hochziehen. Wie? Ach so. So.
Nee,
Hochziehen
So.
schneller ja.
Ja.
Hát ez a...
Okay.
Bak
ไม่
เราถือไม้ไว้ <laughs> วันนี้กาบิล่าแต่งตัวสวยมากเลย
Ja, das voll
Ist
Aha, ez jobban, mint a banán, hogyha a banánt adtunk, és nem.
No.
Die große Stück kommt.
Oh, guck mal, wie viele.
Ja, oh, voll mein Auto.
ไปถ่ายที่นั่นนะ
Ja. Wir können da im Auto gehen.
อย่าเดินเร็วค่อยๆเดินหน้ารถเนี่ย
Hm.
ค่อยๆเดินไปมัน จะได้ไม่หนี
Várjál, én azok vagyok.
ถ้าไปเร็วๆมันจะหนี
อ่า โอ้ยรถเดียนเพิ่งจะล้างมา นึกว่าเป็นบุญ ที่เขาเลือกเรานั้น
Die Kleinen sind,
Ja.
glaube ich.
Die kann nehmen. Die hat Angst.
Ja.
Die hat Angst. Oh, die hat Angst. Ja, ganz sehr langsam. Oh ja, die kann nehmen. Pass auf, die Große. Die Große zu dir.
Oh.
Was?
Also neki.
Thank you. <laughs> Thank you. มาเซลเขาอยากมาดูลิง ลิง monkey monkey
Da, adjam. Neki. Ah, nem.
Monkey heißt ลิง ลิงลิง
Ling.
ja.
Hát nem. Hát nem adom a gazdának.
Ja.
Du hast schon da runtergefallen, das ist nicht für dich.
จะแย่งโทรศัพท์เดียนนะ Be careful.
Ganz, ganz große.
อืม
Aber ich schaue, welche ist dünner, weißt du? Die dicke ist.
<laughs> Die dicke ist schon dick genug, ja?
Ah, der andere hat die.
Die hat genug gegessen. Die.
Na? Adjam neked?
Lecker, lecker, lecker. Delicious.
Willst du?
Hä? Nein, du kannst alles geben.
Nein? Akarsz még olyat megtenni neked?
Oh, ein kleiner, komm.
Die Kleine, das Auto ist interessant, ne?
อืม อืม